ยาลดไขมันทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่อยากกิน กลุ่มยาลดไขมันผลข้างเคียงมีอะไรบ้างครับ อันที่หนึ่งจะทำให้มีอาการปวดหัวเวียนหัวได้ง่าย อันที่สองจะมีอาการขี้หลงขี้ลืมทานนานๆเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้มากยิ่งขึ้น อันที่สามจะมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อโดยไม่ทราบสาเหตุ อันที่สี่สมดุลฮอร์โมนทางเพศแปรปรวนจะมีอาการวัยทองเพิ่มมากขึ้น อันที่ห้าการกินยาลดไขมันจะยิ่งทำให้เราเกิดภาวะเบาหวานได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ซึ่งประมาณช่วง สอง ปีแล้วนะไปตรวจเลือดพบว่าไขมันทุกตัวในเลือดของผมเนี่ยสูงครับ โดยเฉพาะไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงมาก สองร้อยห้าสิบ กว่าๆเลยนะครับ ไขมัน แอล ดี แอล สองร้อย บวกบวกและไขมันไตรกลีเซอไรด์สองร้อย บวกบวกแต่ไขมันดี เอช ดี แอล ของผมเนี่ยต่ำครับ คุณหมอก็จ่ายยาลดไขมันให้ผมกิน และผมก็ไปตรวจเลือดอีกครั้ง พบว่าตับของผมเนี่ยมันมีภาวะอักเสบมากยิ่งขึ้นไตของผมก็มีภาวะเสื่อมลง ส่วนระดับค่าไขมันลดลง แต่ก็ยังสูงกว่าค่ามาตรฐานที่เขากำหนด สิ่งที่น่าตกใจก็คือไขมัน เอช ดี แอล ของผมต่ำลงอย่างชัดเจน ผมก็รู้ได้เลยครับว่าการรักษาการกินยาลดไขมันอันนี้มันไม่ถูกต้อง จากที่ผมศึกษางานวิจัยทั้งหมดทั่วโลกนะครับ พบว่าการที่เรากินยาลดไขมันไม่ได้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองแต่อย่างใดกลับกันเลยนะครับ มันไปลดระดับไขมัน เอช ดี แอล ยิ่งต่ำครับ และพอไขมัน เอช ดี แอล ต่ำมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ ผมก็เลยตัดสินใจหยุดกินยาลดไขมันทันทีครับ หันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินอาหารออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมภาวะอารมณ์ให้มันดียิ่งขึ้น และตัวช่วยที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัว Choles-X ครับ รวบรวมสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด แปด ชนิดด้วยกัน และมันจะสามารถขจัดต้นตอของปัญหาของการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์และไปเพิ่มไขมันดีตัว เอช ดี แอล ให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงไปลดคราบไขมันและแคลเซียมที่ไปเกาะผนังหลอดเลือดและทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันนั่นเองครับ จากที่ผมได้ทาน Choles-X แค่หนึ่งเดือนบวกกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตจากไขมันไตรกลีเซอไรด์ของผมที่สูงเกิน สองร้อย กว่า ไขมัน เอช ดี แอล ของผมเนี่ยมันสูงขึ้นสัดส่วนของไขมันไตรกลีเซอไรด์หารด้วยไขมัน เอช ดี แอล จาก สี่ ลดลงเหลือ สอง นั่นหมายความว่าความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจที่สมองผมเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นเองครับ เราจะต้องควบคุมพฤติกรรมการกินอาหารการใช้ชีวิตควบคู่กับการทาน Choles-X อย่างต่อเนื่องไม่มีผลต่อตับและไตของเราแน่นอน จะช่วยทำให้เราไม่มีปัญหาโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองตามมาครับ และเพื่อนๆสามารถทักเข้ามาปรึกษาแนวทางการรักษาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร และรับโปรโมชั่นพิเศษของ Choles-X กับผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยนะครับ